สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 19:59 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อูชิสเวเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2565 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 วันนี้เวลา 9 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 7 คน พระราชทานเกียรติบัตรแก่ศาสตราจารย์เกียรติคุณ 6 คน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีจากคณะต่างๆรวม 2,620 คน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในส่วนภูมิภาคของประเทศไทยภายใต้โครงการพัฒนาการศึกษาส่วนภูมิภาคเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการศึกษาและการพัฒนาสังคมของประชาชนในภาคเหนือตอนบนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามหาวิทยาลัยเชียงใหม่มุ่งมั่นดำเนินงานให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์จนถึงปัจจุบันได้วางรากฐานอย่างมั่นคงเพื่อรองรับการพัฒนาต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมามหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีความก้าวหน้าและพัฒนาขึ้นจนเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำลำดับต้นๆของประเทศไทยและพร้อมทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องซึ่งในปี 2568 เป็นปีครบรอบ 60 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองภายใต้แนวทาง 60 ปีมช.รวมพลังเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยนวัตกรรม โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานนั้นย่อมมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นบ้างเป็นปกติจำเป็นอย่างยิ่งที่บัณฑิตจะต้องทำใจให้มั่นคงมีความเพียรพยายามอันกล้าแข็งไม่ย่อท้อทั้งต้องมีความใฝ่รู้หมั่นศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมและติดตามความก้าวหน้าของวิทยาการต่างๆอยู่เสมอเพื่อให้มีความคิดอ่านที่กว้างไกลมีความคิดวินิจฉัยที่ละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นอันจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้โดยราบรื่นและบรรลุถึงความสำเร็จ จึงขอให้บัณฑิตฝึกฝนตนเองอย่างเข้มแข็งให้มีคุณสมบัติดังที่กล่าวมานี้จะได้สามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติกิจการงานทั้งปวงให้บรรลุผลสำเร็จที่พึงประสงค์บังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่ตนแก่งานพร้อมทุกส่วนทั้งสามารถนำพาตนนำพาสังคมและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานสิ่งของแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร วันนี้ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,000 ชุดมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีนายเทียนชัยชุกิติวิบูลย์ผู้ราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธี สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรเกิดตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 ธันวาคม 2567 ประชาชนถูกผลกระทบกว่า 25,000 ครัวเรือนใน 8 อำเภอ ตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายกว่า 100 ไร่ ซึ่งการได้รับมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งและปลื้มปิติในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีไปติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้ที่โครงการพระราชดำริปางตอง2ปางอุ๋งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประกอบด้วยเสื้อกันหนาวมอบแก่เด็กในพื้นที่โครงการถุงพระราชทานมอบแก่ราษฎรบ้านรวมไทยและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการพระราชดำริปางตอง 1-4 ซึ่งโครงการพระราชดำริปางตอง2ปางอุ๋งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นในปี 2527 เพื่อผลิตและส่งเสริมการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เมืองหนาวให้แก่เกษตรกรในพื้นที่มีภารกิจหลักเกี่ยวกับการฟื้นฟูป่าปรับปรุงระบบนิเวศ ทำให้น้ำแม่สงามีน้ำไหลต่อเนื่องตลอดทั้งปีใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำแม่สงาได้ต่อเนื่อง ในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปางตองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อเก็บกักน้ำไว้สนับสนุนศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองโดยก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2528 เป็นทำนบดินมีพื้นที่รับน้ำ 4 ตารางกิโลเมตรสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่เพาะปลูกกว่า 1,200 ไร่สนับสนุนโครงการไฟฟ้าพลังน้ำได้ด้วย จากนั้นเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการปางโยนเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ประกอบด้วยตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 336 และทหารหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ โดยฐานปฏิบัติการปางโยนตั้งอยู่ในเขตรัฐคยาสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมามีเขตรับผิดชอบจากบ้านไม้สเปหมู่ที่ 9 ถึงบ้านรักไทยหมู่ที่ 6 อำเภอเมืองระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตรมีภารกิจในการเฝ้าตรวจแจ้งเตือนป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยรักษาความสงบเรียบร้อยป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามแนวชายแดน องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีที่ดำเนินงานภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ส่งผลให้ราษฎรตำบลไล่โว่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอาทิ มีโรงเรือนอนามัยชุมชนบ้านสารวะให้บริการรักษาสุขภาพเบื้องต้น มีการอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนน้อย มีการส่งเสริมการปลูกกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า โดยมูลนิธิภูบดินทร์ให้ทหารชุดประสานงานเข้าไปจัดระบบการเก็บและจำหน่ายกาแฟภายใต้แบรนด์สารวะไลโว มีการจัดตั้งกลุ่มพัฒนาอาชีพผ้าทอกะเหรี่ยง กลุ่มผ้าทอบ้านสารวะ และบ้านไลโว มีสมาชิก 28 คน ด้านการศึกษานักเรียนโรงเรียนบ้านกองม่องทะ สาขาสารวะ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันซูโดกุ และนักเรียนโรงเรียนบ้านทองกองม่องทะ สาขาไลโว ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเครือข่าย ปีการศึกษา 2567 ขณะผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตสูงขึ้นทั้งสองโรงเรียน ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา พระราชทานหนังสือนิทานต้นฉบับที่นักเรียนโรงเรียนบ้านกองม่องทะ สาขาไล่โว่จำนวน 6 เรื่องแต่งขึ้น เพื่อนำไปตีพิมพ์ และพระราชทานให้แก่โรงเรียนในพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 เพื่อใช้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาเรียน ต่อจากนั้นเยี่ยมชมห้องเรียนธรรมชาติและผลงานการปลูกป่า 3 อย่างบ้านสารวะ โดยมีนักเรียนกว่า 60 คนจากทั้งสองโรงเรียนเข้าไปศึกษาเรียนรู้สำหรับพื้นที่ส่วนขยายไปยังหมู่ 5 บ้านที่ไลป้า หมู่ 6 บ้านจะแก ตามพระดำริ องคมนตรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมยุววิจัยป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างรุ่นที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ที่โรงเรียนบ้านหินตั้งสาขาจะแก อำเภอสังขละบุรี ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 มกราคม 2568 เป็นการเรียนรู้จากป่าธรรมชาติ ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านสาธารณูปโภคมีการติดตั้งโซลาร์โฮมให้กับราษฎร 221 ครัวเรือน ในพื้นที่บ้านจะแก คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2568 และยังมีสถานบริการสาธารณสุขชุมชนบ้านจะแก ให้บริการแก่ราษฎรกว่า 300 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ โรคระบบกล้ามเนื้อ และระบบทางเดินอาหาร นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมปลูกสวรสหวาน และมีการจัดทำระบบน้ำเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ทั้งนี้ในการพัฒนาพื้นที่โครงการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้คำนึงถึงความสมดุลระหว่างการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม เพราะพื้นที่ดำเนินการเป็นแหล่งมรดกโลกของประเทศไทย และเป็นป่าต้นน้ำลำธารที่สำคัญ อันเป็นการสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ในการพัฒนาประเทศและสังคม เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้ภาครัฐนำไปเป็นแบบในการปฏิบัติช่วยเหลือชุมชนแห่งอื่นๆ ในโอกาสต่อไป องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 4 ประจำปี 2568 โดยติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องตามแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งโครงสร้างพื้นฐานครอบคลุมทั้ง 25 กลุ่มบ้านด้านการอาชีพส่งเสริมพืชทดแทนฝิ่นอาทิสวรสเคปกูสเบอรี่กาแฟอาราบิก้านอกจากนี้ยังดำเนินการวิจัยเชิงถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมและงานวิจัยด้านสังคมมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชนเลอตอสนับสนุนให้เกิดกลไกขับเคลื่อนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในช่วงบ่ายองคมนตรีประชุมร่วมกับหน่วยงานสนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวงโดยปัจจุบันกาแฟเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญและเป็นพืชแรกๆที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงเพื่อทดแทนฝิ่นมูลนิธิโครงการหลวงจึงได้ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนและคณะพืชเขตร้อนแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรยูนานสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการทำระบบ GIS เพื่อวิเคราะห์และประเมินพื้นที่ปลูกกาแฟให้เหมาะสมกับพื้นที่และความต้องการของผู้บริโภค นอกจากนี้ยังมีกำหนดจัดงานมหกรรมกาแฟอาราบิก้าพ่อหลวงบนพื้นที่สูงระหว่างวันที่ 2-6 เมษายน 2568 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการพัฒนาธุรกิจกาแฟ สตาร์ทอัพ สปินออฟ ของภาครัฐและเอกชน จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ